สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าการสอบแลกเปลี่ยนอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ Engenius นั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เราเลือกจะไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศเกาหลีค่ะทุกคนก็อย่างแรกเลยนะคะ เราได้ทำการลงทะเบียนไว้แล้วค่ะ หลังจากลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาค่ะ เขาก็จะให้รายละเอียดเรานะคะ แล้วเขาก็จะถามเรานิดหนึ่งด้วยค่ะทุกคน
อย่างเราค่ะไปเกาหลี คือเขาก็ถามว่าเนี่ยเรียนศิลป์เกาหลีหรือเปล่า พูดภาษาเกาหลีได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ ซึ่งเราก็ตอบไปว่าเราไม่ได้เรียนศิลป์เกาหลีนะคะ พูดไม่ได้ แล้วก็แต่ก็ทราบนะคะว่าถ้าไปที่นู่นอ่ะเราก็ต้องเรียนภาษาเกาหลี ต้องยื่นTOPIK 2ขึ้นไปด้วยถึงจะไปที่นั่นได้นะคะทุกคน เขาก็ถามเรานะคะว่าเราได้เห็นรายละเอียดคร่าวๆค่าใช้จ่ายคร่าวๆหรือยัง แล้วก็ตอบกลับไปนะคะว่าเราเห็นแล้วก็คือประมาณ 300,000ค่ะ ไม่รวมแบบค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ไปกลับแล้วก็ค่าประกันสุขภาพที่ตอนเราอยู่เกาหลีค่ะทุกคน เขาก็เลยบอกนะคะว่ารวมๆแล้วก็มา 450,000ซึ่งเราก็แบบว่า ก็พอกับอเมริกาทุกคนอาจจะน้อยกว่าอเมริกานิดหนึ่งประมาณแสนกว่าๆนะคะทุกคนโอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เลยถามว่าเออเนี่ยสอบได้ตอนไหนช่วงไหนบ้างเขาเลยบอกว่าสอบได้ทุกวันเลย ซึ่งเราก็เลยบอกเขาว่าเออขอสอบสัปดาห์หน้าได้ไหมคะ แต่เขาบอกว่า เออเกาหลีอะเหลือที่สุดท้ายแล้วนะเราก็เลยบอกโอเคค่ะพี่วันไหนก็ได้ แล้วแต่เลยซึ่งเขาก็นัดเราสอบวันนั้นเลยนะคะ ก็คือวันที่ 20 สิงหาคมนั่นเองค่ะทุกคน
ซึ่งคือเราไม่รู้อะไรเลยนะคะ ก็เป็นสอบระดับภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ซึ่งเราก็คือแบบไม่รู้เลยเลย ข้อสอบยังไงเราก็ไม่รู้ เขาเราก็เลยถามเขาว่าเนี่ยข้อสอบมีอะไรบ้างเขาบอกว่ามีแค่แบบ listening กับ reading นะคะ พอถึงเวลาตอนเที่ยงเราเขาก็ส่งมาเขาข้อสอบเป็น Google Form นะคะ
พอกดเข้าไปนะทุกคนเราตกใจมากคือข้อสอบอะมันพาดหัวว่าสอบระดับของโครงการนี้ ด้วยข้อสอบ ELTIS ค่ะทุกคน ELTIS เลยเหรอแอบกลัวอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน
แต่ว่าสอบแค่ part reading กับ listening ซึ่งเป็น part ที่เราถนัดและเราชอบมากๆเลยค่ะทุกคน
ก็พอเปิดเข้ามานะคะเขาจะให้กรอกชื่อค่ะทุกคนพอไปหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็น listening ค่ะเป็น part แรกเขาก็จะฝังวิดีโอนะคะ ทุกคนแบบเป็นคลิปเสียงค่ะ ให้เราได้เปิดฟังนะคะ เป็นแบบวิดีโอแบบ YouTube ทุกคนคือเราสามารถกรอได้นะคะ ใช่คือถ้าไม่เข้าใจแล้วก็กรอกลับไปฟังมีประมาณ 24 ข้อค่ะทุกคนสำหรับเราเราคิดว่าง่ายนะคะทุกคนไม่ได้ยากเกินไปแต่อาจจะมีศัพท์ที่แบบเกี่ยวกับ Math หรือ Science นิดหนึ่ง
ด้วยความที่เราเคยเรียนแบบ bilingual program นะคะ แบบเรียน science กับ math เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว มันก็เลยแบบพอจะช่วยตรงนี้ได้บ้างนะคะทุกคน
part ต่อไปค่ะก็จะเป็น reading ซึ่งจะเป็น paragraph แบบ story ยาวๆให้เราอ่านเลย มีประมาณ 20 ข้อค่ะทุกคน แล้วก็แบบก่อนแบบ reading อ่ะทุกคนจะมีแบบว่าเติมคำแบบนิดหนึ่งแบบ grammar นิดหนึ่งประมาณนะคะทุกคน ซึ่งคำศัพท์สำหรับเราเราว่ายากมากทุกคนเราแบบไม่ได้เลย
หลังจากนั้นเราก็ส่งข้อสอบไปข้อสอบมีทั้งหมด 50 ข้อค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็ไปทำการเช็คคะแนนนะคะสรุปแล้วนะคะ เราได้คะแนนทั้งหมด 40 คะแนนเต็ม 50 ค่ะทุกคน หลังจากผลว่าเราผ่านนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้ใบยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการมาเองค่ะ แล้วเขาก็จะให้รายละเอียดการ ชำระด้วยนะคะเราจำไม่ได้ว่ากี่งวดนะคะแต่ว่างวดแรกก็คือ 80,000 ค่ะทุกคนแล้วก็อีกประมาณ 2-3 งวดก็คือ 30,000 30,000 30,000 แล้วก็งวดสุดท้ายก็คือ 100,000 130,000ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเราไม่ไปอเมริกาแล้วหรอ
คำตอบก็คือใช่ค่ะ เราเลือกไปเกาหลี ซึ่งอ่ะอันนี้คือบอกก่อนนะคะว่า YS ได้ตอบกลับมาแล้วค่ะว่าเราได้ไปอเมริกากลุ่มที่ 2 ซึ่งพอผลออกมาแล้วเราส่งให้พ่อแม่ดู เขาก็แบบไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ไม่ค่อยประทับใจกับรัฐหรือโรงเรียนที่ทางโครงการเลือกให้มานะคะ เราก็เลยไปทำการหาข้อมูลค่ะ เพื่อทำให้เขามั่นใจมากขึ้น แล้วเราก็ได้ไปเจอกับรุ่นพี่นะคะที่เคยไปเรียนที่โรงเรียนนี้ไปกับโครงการนี้ ซึ่งพอเราได้ถามแบบอะไรหลายอย่างนะคะที่เราสงสัย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบไม่อยากไปเลยสำหรับเรานะคะฟังจากฟังประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่เคยไป มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าแย่มากแบบไม่อยากไปเลยอะ เราก็เลยได้ทำการหาโครงการสอบใหม่ค่ะทุกคน บังเอิญว่าเพื่อนเรานะคะ ได้ทำการส่งโครงการนี้ก็คือโครงการ Engenius เข้ามาค่ะ เพราะโครงการนี้นะคะมีไปแลกเปลี่ยนที่เกาหลีด้วย เราก็เลยแบบโอเคงั้นแบบสอบแลกเปลี่ยนไปเกาหลีเลยดีกว่า ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคอยอัปเดตนะคะ รวมถึงการเรียนภาษาเกาหลีด้วย ซึ่งเราก็ได้ลงคอร์สเรียนภาษาเกาหลีไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะคะ สามารถทักมาคุยกับเราได้เลยค่ะทาง IG นะคะ หรือว่า Facebook ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าสงสัยเนี่ยให้ถามมาทุกคนไม่ต้องเกรงใจว่าแบบถามมากไปไหมเราจะรำคาญไหมถามได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าบางคนเนี่ยแบบไม่เคยไปใช่ไหมทุกคนอาจจะสงสัยเยอะนิดนึงแบบ แต่ว่าเราอะมีประสบการณ์ที่แบบผ่านจุดนี้มาแล้วแล้วก็สามารถช่วยตอบคำถามให้ทุกคนได้นะคะ
สงสัยอะไรสามารถถามเราได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเราด้วยค่ะ